เด้อบ้านี้เข้าสู่พิธีถวายน้าแม่พระเจ้าก่อน เขาก็ต้องบวงสรวง ขอขมา
ยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเฮียจานพาเลาะเนาะครับ เช้านี้ทางชุมชนน้อยเราผู้สนามชัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ
นาสกาเลนะตังพุทธังอภิปุตยามานาสกาเลนะตังธัมมังอภิปุตยามาอินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปุตยามา
ดอนดอยญาปูปู ก็มีเจ้าภาพ คือ พ่อใหญ่จำ คุณพ่อวิชัย จันแดงพร้อมด้วยญาติพี่น้อง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังวันตังวาเทมิสว
ได้มาในการ ในการว่าแจ้
คาโตตาธัมโมธัมมังนามาสามิสุปฏิปันโนตัวสาสังโฆสังฆังนามามิ
มาบวงสรวงแก้บนเนาะมื้อนี้ เป็นมือดี นี่ก็คือ
สาธุสาธุสักเคกเมจรุเปจริเตขาล
เป็นเจ้าของเป็นเจ้าภาพพร้อมด้วยเป็น
สเตจันตลิเจริวิหาเนติเปเรเตจคาเมตลุวนาคาเนแกวัตุมิเขเตพมาจยันตุ
พ่อใหญ่จำ ประจำชุมชน
ทลวิสเมยขคัมปนาคาติสันตาสันติเปยังมุนิมาลวาจนังสาธุเวสนันตุธรรมสมนกโลจัมปทันตาธรรมสมนกโลอาจารย์ปทันตา
แต่ในช่วงนี้ก็กำลังเริ่มเนาะ พ่อใหญ่จำก็กำลังอาราธนาหรือว่า เชิญเทวดา อาหัก มา เป็นสักขีพยาน ในการที่ว่าลูกหลานได้สร้างได้ทำ
เออเนี่ยพอเอ้ยบุญ
ณ บัดนี้ทาง
ได้ย่าแม่มาถวาย ย่าพอนี่ละก็
อืม อาสม
นี่ละมาอยู่น้ำ ก็
เนี่ยพ่อปู่
เออ
พ่อใหญ่จำก็ได้
อืม
นำ
มาอยู่น้ำย่าพ่อปู่นี่ละก็ให้
ยา
ลูกหลานบ้าน
เอ่อล่างล่างยามาเพื่อที่จะอยู่
นี่ละ ซอยรักสมรักษา นางสาวพันธิพาจันแดงนี่แหละค่ะมาแก่หวังแก่ผลว่าเอายาแม่ยามาให้ปู่
นำกันปู่กับย่า
มาถวายอยู่น้ำปู่นี่ละ
นี่ก็คือเครื่อง
ก็ให้น้ำรักสมรักษา
กิยาบูชาเครื่องบวงสรวงเนาะ
ลูกหลานไปทำมาหากินอยู่ทางไกลไปละก็ให้ร่ำร่ำรวยรวยมีเงินมีทองอยู่ดีมีแห้ง
ก็เฮ็ดย่อมๆเนาะเฮ็ดน้อยๆแต่ว่าบอกหมู่เพิ่นหลายอยู่เพิ่นมาบ่ทันฮอด
ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีเด้อปู่เด้อซึ่ง
ครับก็นี้อืม พี่น้องของเฮามา
บ้านเราสนามชัยเราหัวปู่นี่ล่ะก็ปกปักรักษาบ้านอยู่นำกันก็ซอยปกปักรักษาบ้านเราหัวปู่สนามชัย
ร่วม จักหน่อยหนึ่ง
นี่อยู่ดีมีแห้ง
ครับอีนางหลา
บ้านเฮียนเจริญเจริญขึ้น
บัดนี้เราก็อืมแก้บน
ยิ่งขึ้นไปอีกเด้อปู่เด้ อ
สิแม่นเรา
สาธุ
บนว่าให้ผู้ขาเป็นผู้ มีน้ำมีนวลเด้อปู่หรือใดบ่แต่ก่อนนี้นะสุขภาพของเราก็บ่ทันปานใดบัดนี้เราก็มีน้ำมีนวลครับบัดนี้ เมื่อ สำเร็จแล้วจังซั่นแล้วก็เลยมา มาบวงสรวงมาแก้บนเนาะในการที่ว่าไอ้แพ้ ลูกสาวหลาอีพ่อยังจำนี่ล่ะเราได้ ปรารถนาหรือว่าได้เว้าครับญาพ่อปู่ไว้ตั้งแต่หลายปีดีดีดับแล้ว บัดนี้ในคำปรารถนาในคำบนบานศาลกล่าว นั่นก็ได้ผลสำเร็จจังซั่นแล้ว อีนาง แพรว่านี่อดบ่ได้ละในการที่ได้เว้ากับย่าพ่อปู่จังซั่นแล้วมื้อนี้เป็นมื้อดี ก็ได้นำเครื่องเกียบูชาเอ่อชาเครื่องบวงสรวงก็มี หลายอันหลายแนว ในมื้อนี้ที่มา บวงสรวงแก้บน ครับแก้บน เครื่องสังเวยแล้วบ่แล้วครับ สวยอีกจักหน้อยหลังจากเสร็จพิธีนี้ก็สิมีมหรสพครบงาน ในช่วงระยะต่อไป ช่วงนี้ก็ พ่อใหญ่จ้ำเป็นเจ้าของพื้นที่ เป็นเจ้าภาพ เป็นพ่อพระบิดาของอีหลาแพร กำลังสู่ พิธีในการที่ ได้ เฮ็ดได้สร้าง ได้แก้บนต่อไป อันนี้เด้อ ลูกหลาน อดบ่ได้คือเก่า ขอโชคลาภยามยามพ่อปู่ให้กับลูกกับหลาน
ออกในคลิปเนี่ยละห้าจะดัง คนมักนี่คลิปมีเลขอะ
อีกจักหน่อย อันนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อม ครับก็มี หลายอันหลายแนว ที่หลาน หลานน้อย หลานอ้วนท้วนสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวนี้อืมก็สิพ่อโอ้โอ้ มือพ่อใหญ่จำ สั่น <laughs> เป็นปกติของเรา คันมือบ่สะเทือนแปลว่าบ่แม่นพ่อใหญ่จำ เราต้องเป็นผู้มือสะเทือนเนาะ ครับอันนี้ก็เออ